สวัสดีครับ ผมออสซี่จาก Seven Shop นะครับ วันนี้จะมาแนะนำแบตสำรองรุ่นใหม่ตัวนี้กันนะครับ จากแบรนด์ Orsen นะทำมาน่าใช้ดีทีเดียว วันนี้นะครับก็คือรุ่น E57 นะครับจาก Orsen นะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวนี้ มีอะไรดีแล้วก็น่าสนใจนะ ตัวนี้นะครับก็เริ่มจากกล่องกันก่อนนะ กล่องก็เป็นสไตล์ Orsen เหมือนเดิมนะครับ คือเป็นสีเทาๆ มีรูปสินค้านะครับ แล้วก็จะดูแบบ clean ๆหน่อยนะฮะ จะไม่เขียนอะไรเยอะๆนะครับ ก็เป็นกล่องสไตล์เขาเนอะตรงด้านหน้าก็เป็นรูปนะครับ แล้วก็เขียนว่าตัวนี้เป็น power bank ความจุ 10,000 มิลลิแอมนะฮะ ด้านข้างกล่องนี้ก็เรียบๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีบอกสีไว้นะครับ นี้ผมออกมาเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ ชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ E57 เท่านี้เลยนะครับ อุปกรณ์ในกล่องเขาจะมีแบต1อันนะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ สายชาร์จแบบ Type C นะครับ แบนๆ1เส้นนะฮะ แล้วก็คู่มือนะครับ รวมถึงถุงใส่มาตรฐานของเขานะครับ ก็จะให้มาแบบนี้ด้วย นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูสเปคคร่าวๆกันตัวนี้นะครับ เป็นแบตสำรองตัวแรกนะฮะ น่าจะเป็นตัวแรกนะครับของตัว Orsen เขานะที่มีBuilt-in cable นะครับ หรือว่ามีสายในตัวนั่นเองนะฮะ โดยที่ ตัวนี้มันเจ๋งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสเปคคร่าวๆก็คือ มันเป็นแบตสำรองที่มีสายในตัวแล้วสายมันก็ชาร์จเร็วด้วยนะครับ สายในตัวมันเนี่ยคือปกติแบตสำรองที่มีสายในตัวนะครับ ต่อให้ มันมีสายในตัวนะครับ แล้วก็ตัวแบตเป็นระบบ Quick Charge นะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นระบบชาร์จเร็วแค่ตัวซ็อกเก็ตที่ติดเครื่องมานะครับ จะไม่สามารถ ชาร์จเร็วผ่านสายตัวเองได้ แต่ตัวเนี้ยตัวสาย ที่ติดมาในตัวมันเองอะนะครับสองเส้นนะมี Lightning กับ USB-C นะครับ เป็นสายชาร์จเร็วทั้งคู่นะครับ ชาร์จได้สูงสุดที่ 20 วัตต์นะครับ ทุกสายเลยนะครับ ก็ตัวนี้เลยเป็นจุดเด่นนะครับ เป็นตัวเดียวในตลาดนะฮะที่ มีสายในตัวแล้วก็ในสายในตัวเป็นแบบชาร์จเร็วด้วย ซึ่งสะดวกมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคกัน ก็ตรงนี้นะครับเขาจะเขียนบอกมาเป็น power bank 10,000 มิลลิแอมนะฮะ ชื่อรุ่น E57 นะครับ ตรงนี้เป็นขนาดนะครับ น้ำหนักประมาณ 2 ขีดนะ 202 กรัม นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ภายในก็เป็นแบตแบบลิเธียมโพลิเมอร์แบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ความจุของเซลล์นะครับ คือแบตในตัวมี 10,000 มิลลิแอมนะครับที่ 3.85 โวลต์นะครับ ถ้า เราใช้งานแบบ 5 โวลต์ก็ต้องไปหารกัน น่าจะเหลืออยู่ rate capacity น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 6,000 มิลลิแอมโดยประมาณนะครับ ชาร์จได้ 2 รอบแหละ โดยโทรศัพท์ทั่วๆไปนะ ประมาณ 2 รอบ 2 รอบหน่อยๆนะครับสำหรับแบต10,000 มิลลิแอม นี้ก็มาดู ความสามารถในการจ่ายไฟต่างๆกันนี่นะครับเขาบอกว่า Type C input นะครับก็คือชาร์จตัวมันนะครับจะใช้สาย Type C ชาร์จตัวมันนะครับก็ ชาร์จตัวมันเองได้ที่ 5 โวลต์ 2.4 แอมป์นะครับ 9 โวลต์ 2.22 แอมป์หรือว่า 12 โวลต์ 1.67 แอมป์นะครับก็คือประมาณ 20 วัตต์นะครับก็ ตัวแบตสำรองตัวนี้นะครับสามารถ ชาร์จตัวเองได้เร็วที่สุดที่ 20 วัตต์นะฮะ แล้วก็ในส่วนของช่อง Type C output นะครับหรือว่าช่องจ่ายไฟออกนะครับแบบ Type C นะก็ได้ 5 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ 9 โวลต์ 2.22 แอมป์แล้วก็ 12 โวลต์ 1.6 แอมป์ก็คือ 20 วัตต์เช่นกันคือแบตตัวนี้ก็ ชาร์จเข้าชาร์จออกได้ที่ 20 วัตต์นะครับ แล้วก็ที่เขาแจ้งมาคือตรงนี้นะครับนี่นะครับ Type C cable output นะครับก็คือสาย Type C ที่ติดอยู่ในตัวเขานะ ก็สามารถจ่ายไฟออกได้ที่ 5 โวลต์ 3 แอมป์ 9 โวลต์ 2 แอมป์แล้วก็ 12 โวลต์ 1.5 แอมป์นะครับส่วนสาย Lightning นะครับหรือสาย iPhone เนี่ยที่ติดอยู่กับตัวเครื่องก็สามารถจ่ายไฟได้ที่ 5 โวลต์ 2.4 แอมป์ 9 โวลต์ 2.22 แอมป์นะครับ จ่ายไฟรวมคือ 20 วัตต์นั่นเองก็คือตัวเนี้ยสายในตัวสามารถจ่ายไฟได้ถึง 20 วัตต์เลยนะครับเป็นความสามารถพิเศษของแบตเตอรี่รุ่น E57 นี่เอง นี้เรามาดูที่ตัวแบตเตอรี่กันนะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยทำมาสวยนะเป็นแบบนี้นี่ นะครับเรียบๆโดยที่วัสดุนะฮะเอาด้านไหนเป็นด้านหน้าด้านนี้แล้วกัน ด้านที่มีสายเนี่ยเขาจะทำเหมือนกับวัสดุตรงนี้ผมเข้าใจว่าเหมือนฝา iPad แบบเคส iPad นะฮะก็คือมันเป็นฝาพับที่แบบเปิดออกมาได้แบบเนี้ยเป็นแม่เหล็กนะฮะอย่างนี้ ปุ๊บเปิดมาอย่างนี้นะครับก็จะเห็นว่าเปิดได้แค่นี้นะครับไม่ต้องดึงต่อนะมันเขาแปะกาวไว้นะครับคือเป็นฝาเปิดปิดแค่ช่องนี้นะครับเปิดมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีสายอยู่2เส้นนะครับก็คือ เป็นสาย iPhone ในตัวเส้นหนึ่งแบบนี้นะครับแล้วก็สาย Type C อยู่ด้านล่างอีกเส้นหนึ่งอย่างนี้อยู่ในตัวเลยนะครับสามารถใช้งานพร้อมกันก็ได้แต่ว่าจ่ายไฟรวมไม่เกิน 20 วัตต์เนี่ยหน้าตามจะเป็นแบบนี้นะครับมีสาย2เส้นอยู่อย่างนี้นะครับแต่ส่วนมากถ้าเราใช้ทีละเส้นเราก็เก็บอีกอันลงไป แค่นี้เองแบบนี้นะครับก็สามารถเลือกใช้ทีละเส้นได้เดี๋ยวผมดึงออกมาไว้ก่อนนะครับฝาตรงนี้ก็ cover นี่ก็จะเป็นฝาปิดแบบแม่เหล็กนะครับตรงนี้วัสดุ เป็นเหมือนหนังๆนะฮะเป็นหนังนะครับแล้วก็คล้ายๆฝา iPad เลยนะฮะ เป็นหนังนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับเคลือบไว้ด้านในเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังก็เป็นวัสดุเดียวกันนะครับ เป็นวัสดุเหมือนด้านนี้แต่ว่า ไม่มีช่องให้เปิดอะไรแต่อย่างใดรวมถึงไม่มีการสกรีนอะไรไว้ด้วยนะฮะก็เป็นดำๆเรียบๆไปเลย นะแบบนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนของตำแหน่งซ็อกเก็ตอะไรต่างๆจะอยู่ที่ตรงนี้หมดเลยนะครับโดยที่ตรงนี้ก็วัสดุตัวโครงสร้าง body เนี่ยก็เป็นพลาสติกนะ เป็นพลาสติกแล้วก็เคลือบเหมือนกับเคลือบ PU ไว้นะครับมันจะหนึบๆมือหน่อยนึงไม่ลื่นนะฮะก็ดูเป็นงานแพงนะฮะก็จะทำผิวมาเนี่ย ค่อนข้างเรียบเนียนสวยดีนะครับ ก็รอบตัวไม่มีซ็อกเก็ตเลยเลยนะครับ มีแค่ช่อง Type C ช่องนี้ช่องเดียวนะครับ ทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ก็คือด้านที่เป็นลิ้นเปิดฝาเนี่ยนะครับ ก็มีโลโก้สกรีนยี่ห้ออยู่ตรงนี้ Orsen นะครับ ตรงนี้เป็นรูปแบตเตอรี่ แล้วก็บอกว่าเป็นที่เช็คแบตนะครับ ก็มี 4 จุดนะครับ โดยที่วิธีการเช็คแบตของรุ่นนี้มันไม่มีสวิตช์ปุ่มกดอะไรใดๆนะ มันใช้วิธีเขย่านะครับ ไฟมันก็จะติดขึ้นมาเนี่ยนะครับ เพื่อบอกปริมาณแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวมันก็ดับไปนะฮะ ไม่ต้องสนใจ พอเราจะเขย่าใหม่นะฮะ อย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ ก็เป็นการเช็คแบตเตอรี่นะครับ ใช้วิธีการเขย่าเอา แล้วก็ ช่องนี้นะครับ เป็นช่อง Type C นะครับเขาจะเขียนว่า out in ก็คือ เราจะชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ เราใช้สาย Type C ที่เขาให้มาแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วด้านนี้ก็ไปเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์นะครับ สามารถใช้ไฟได้สูงสุด 20 วัตต์นะครับ ถ้าท่านใดที่ใช้อะแดปเตอร์ 20 วัตต์พวกชาร์จ iPhone อะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถเอามาเสียบช่องนี้ได้เลย ก็จะชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ได้เร็วด้วยนะครับ ก็มีช่องแค่นี้เลย ส่วนอื่นนะครับ รอบตัวตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มีสกรีนวันผลิตไว้นะครับใน MFD นะครับ ก็ เป็นวันที่ผลิตแบตตัวนี้แล้วก็ serial number ของแบตด้านล่างเรียบๆนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นรายละเอียดต่างๆของแบตเตอรี่ ซึ่งก็จะเหมือนด้านหลังกล่องที่เมื่อกี้ผม อ่านให้ฟังนะฮะ แล้วก็มีมาตรฐานต่างๆอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ เป็นมก.นะครับ เท่านี้เลยสำหรับ E57 นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองให้ดูกันนะครับ อันนี้ก็เวลาใช้งานทั่วๆไปเข้าใจว่าก็อย่างนี้นะครับ เราอาจจะใช้สายทีละเส้นแหละ แล้วก็ เวลาชาร์จนะครับ เราก็ไปเสียบ เข้ากับอุปกรณ์เราได้เลยแบบนี้นะฮะ นี่โดยท่ามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไฟสถานะก็จะแจ้งแบบนี้ มีไฟขึ้นอยู่ 2 จุด ตอนนี้แบตเหลืออยู่ 50% นะครับ วิธีการชาร์จก็เป็นแบบนี้อันนี้ผมก็เลยลองเสียบผ่านมิเตอร์ให้ดูไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวให้คั่นนะ สายมันมาจากตัวมันเลย นะครับ ก็สะดวกดีนะ แล้วก็เป็นรุ่นแรกนะครับ ที่สายในตัวเป็นแบบชาร์จเร็วด้วยนะฮะ ตัวนี้นะครับ eloop Orsen eloop นะครับ E57 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ E57 ในส่วนของราคานะครับ ตัวนี้ ราคาขายนะครับ จะตั้งกันอยู่ประมาณ 900 บาทนะครับ เท่ากับว่า ไม่ว่าท่านจะหาซื้อที่ไหนก็ตามนะครับ มันจะไม่เกิน 900 บาทหรอก ส่วนใหญ่มันจะถูกกว่า 900 นะครับ แต่จะถูกกว่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่ส่วนลดอะไรเรื่อยเปื่อยของแต่ละร้านนะฮะ แต่ว่าราคาตั้งเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 900 บาทนั่นเองนะครับสำหรับแบตรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นแบตที่มีราคาสูงประมาณนึงนะครับสำหรับแบตความจุแค่ 10,000 มิลลิแอมป์แต่ว่าก็แลกมาด้วยการที่ มันมีสายในตัวนะฮะ ใช้ได้ทั้ง USB-C แล้วก็ Lightning ที่สำคัญคือ สายในตัวเนี่ยก็เป็นแบบชาร์จเร็วด้วย ซึ่งยังไม่มียี่ห้อไหนทำนะไอแบบแบตแบบที่มีสายในตัวที่ผมเคยรีวิวไปส่วนมากสายในตัวมันจะจ่ายไฟได้แค่แบบ 5 โวลต์ 2.4 แอมป์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ 2.1 ถึง 2.4 แอมป์นะครับสายในตัวจะยังไม่มีรุ่นไหนนะที่สายในตัวสามารถจ่ายไฟได้สูงถึง 20 วัตต์ก็เพิ่งเห็นรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกแหละนะครับก็ถ้าในความเห็นผมว่ามันก็น่าใช้ดีนะครับถ้าเราแบบต้องการแบตเล็กๆนะฮะพกพาง่ายๆแล้วก็ไม่ต้องกลัวลืมสายด้วยนะครับมีสายในตัวแล้วก็เป็นชาร์จเร็วด้วยก็วัสดุดูรวมๆอะไรก็ดีนะครับส่วนระบบนะครับเชื่อถือได้อยู่แล้วนะครับของ Orsen เขาก็มีมาตรฐานค่อนข้างจะสูงนะครับรวมถึงการที่ปอเป็นแบตแบบมีมกอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งเชื่อถือเข้าไปได้อีกนะครับว่าสินค้าจะมีมาตรฐานแน่นอนนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับรวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะครับแล้วก็ ช่องทางออนไลน์นะครับอย่างใน Shopee ผมก็ลงสินค้าไว้เยอะเลยนะครับลองกดเข้าไปดู ในลิงก์ใน description ได้เลยนะครับตัวนี้ก็ลงขายไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับราคาประมาณนี้แหละแล้วแต่ว่าส่วนลดต่างๆนะครับสำหรับซื้อผ่านออนไลน์ก็จะมีกดโค้ดนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ลองดูนะครับก็จะได้ราคาที่ต่ำกว่าที่ผมแจ้งไปแหละ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ